หาทางให้คุณทักษิณไปดูโอลิมปิก
ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไป
ครับ
แต่ว่าไอ้พวกก้าวไกลเนี่ยเข้าคุกหมดเลยนะ หรืออาจจะหายตัวไปด้วยอะไร
อันนี้พูดถึง scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
คุณน้าถึกน้องกาย ทำไมไม่คิดว่าคุณทักษิณอาจจะไปซื้อทีมเชียงใหม่ FC แล้วก็ช่วยให้สามารถเล่นในไทยลีก 2 ได้ต่อไป เพราะว่าตอนนี้ถึงจะหล่นไปไทยลีก 3 ก็อาจจะไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าคลับไลเซนซิ่งไม่ได้ คุณทักษิณน่าจะไปทำทีมฟุตบอล แล้วก็สร้างความเออกระเหร่อให้กับบ้านใหญ่สดชื่นแจ่มใสทั้งเชียงใหม่ในอีสานอาจจะไปซื้อทีมโคราชหรือว่าทีมอุดรก็ได้ คือสร้างปักหลักเลยแข่งกัน ให้มันรู้ไปว่าบุรีรัมย์มีแบบนี้เป็นโมเดลความสำเร็จแต่คุณทักษิณต้องไม่ลืมว่าต้องไปซื้อทีมใดทีมหนึ่ง หรือว่าไปทำทีมใหม่ ไปสร้างอะคาเดมี่ให้แก่ทีมใน 3 จังหวัดภาคใต้ แล้วคนที่นั่นก็จะ forget ลืมอดีต ที่เคยทำให้คุณทักษิณอยากจะหาทางเจรจากับผู้นำมาเล เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาภาคใต้ แก้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ทำอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับให้แก่เยาวชนใน 3 จังหวัดภาคใต้ แล้วคุณทักษิณก็จะลงไปเยี่ยมพวกเขาได้บ่อยๆ โดยไม่น่าจะเป็นปัญหาการเมืองใดๆ ในเมื่อความช่วยเหลือที่มาจากพื้นฐานแบบนี้ มันเข้าไปถึงชุมชนได้นะ เชียงใหม่ก็เหมือนกันอยากไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แล้วก็ไปทำทีมฟุตบอล FC เชียงใหม่นี่แหละ เพราะว่าเท่าที่พยายามกันมาเชียงใหม่มี2ทีมก็ไปไม่รอดทั้ง2ทีมเลย เพราะว่าสภาพของการทำทีมให้เป็นอัตลักษณ์ของเชียงใหม่ มันไม่ได้มีสปอนเซอร์ที่คิดเป็นทำเป็น และไม่มีใครจะทำได้ถ้าไม่ใช่คุณทักษิณ
หาทางให้คุณทักษิณไปดูโอลิมปิก
ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไป
โถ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 แม่นางอีโคกโหนคนดังตลอด
ខ្ញុំមនុស្សល្បី
ខ្ញុំមនុស្សល្បី
ฝากบอกนะถึกด้วยมันจบแล้วนาย โอลิมปิกไม่ไปแต่จะทำทีมฟุตบอล สวัสดีค่ะ